Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ความสุขเธอนั้นขอฉันเถอะนะ ซูยองฮาเขียน วิทิยา จันทร์พันธ์แปล บทนำ หลังกำแพงรั้วโรงเรียนอนุบาลเฮอริเทจ เพลงเด็กน้อยแสนสดใสดังกังวาน เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแสดงกิจกรรมครอบครัวประจำปี ในหอประชุมจึงถูกประดับไปด้วยลูกโป่งหลากสี บนเพดานแขวนป้ายเขียนไว้ว่า To NL Family Day Festival ฉากหลังบนเวทีเป็นภาพทิวทัศน์ป่าไม้และทะเลสวยงาม ความรู้สึกสนุกสนานผสมอารมณ์ตื่นเต้นอัดแน่นอยู่ภายในหอประชุม ทุกคนต่างกำลังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ การแสดงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทุกที่นั่งแน่นขนัดไปด้วยแขกเหรื่อ จนแทบไม่มีช่องว่างให้แทรกระหว่างกันได้ หลังเสียงประกาศของครูใหญ่จบลง เด็กๆที่สวมชุดปลากับฉลาม ก็พากันเดินขึ้นเวที เสียงเฮกับแสงแฟลชจากกล้องระรัวขึ้นเป็นระลอก ผู้ปกครองทั้งหลายพากันชะเง้อมองหาลูกๆของตัวเองบนเวทีอย่างวุ่นวาย ขณะที่เพลง Baby Shark ดังขึ้น ครูคนหนึ่งได้เปิดประตูด้านหลัง วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในหอประชุม ท่ามกลางทำนองเพลงครื้นเครงกับแสงแฟลชที่ระรัวขึ้น คล้ายดอกไม้ไฟ เธอวิ่งแทรกไปตามที่ว่างระหว่างที่นั่ง เหมือนคนไร้สติ หน้าซีดเซียวบ่งบอกถึงความตกใจสุดขีด
คุณแม่น้องจียูน คุณแม่น้องจียูนอยู่ที่นี่ไหมคะ
เธอตะโกนเรียกคุณแม่ของเด็กคนหนึ่ง ท่ามกลางบรรดาผู้ปกครอง ที่กำลังส่งเสียงเชียร์ลูกๆของตน แม่ของเด็กคนนั้นกำลังเขย่งปลายเท้า มองไปยังเวที ครูสาวรีบเดินกึ่งวิ่งไปหาอีกฝ่าย พลางกระซิบบอกบางอย่าง เพียงเท่านั้น ดวงตาของผู้ฟังก็เบิกกว้างขึ้น ประโยคถัดมา ยิ่งทำให้หน้าของเธอขาวซีดลงอย่างชัดเจน
จียุน จียุนลูกแม่
แม่ของเด็กหวีดร้องรั่น เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกับท่อนฮุกจังหวะร่าเริงของเพลง Baby Shark ผู้ปกครองที่กำลังชื่นชมลูกๆบนเวที ต่างหันควับมองไปทางเธอ แต่ละคนเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ นี่คงไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ครูกับแม่เด็กเดินออกจากหอประชุมไปอย่างรีบร้อน ส่วนครูอีกคนรีบวิ่งไปรายงานสถานการณ์กับครูใหญ่ ท้ายที่สุดความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในมุมเล็กๆ ก็ขยายวงไปทั่วหอประชุม เกิดอะไรขึ้นหรอ
ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ น่าจะอยู่กับแม่น้องจียุนล่ะ
ลำโพงถูกปิดลงตามคำสั่งของครูใหญ่ เธอประกาศยุติการแสดง ก่อนเดินถือไมโครโฟนขึ้นไปบนเวที สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่นั่นโดยพร้อมเพรียง คำแถลงของครูใหญ่ทำเอาทุกคนตื่นตะลึงไปตามๆกัน มีเด็กหญิงคนหนึ่งหายตัวไป เด็กน้อยที่หายตัวไปชื่อว่าคังจียุน เรียนอยู่ระดับชั้นแพลตินัม ระหว่างที่ครูประจำชั้นพาเด็กๆเดินจากห้องเรียนชั้นหนึ่งขึ้นมายังหอประชุมชั้นสอง จียูนได้หายตัวไป เธอเพิ่งรู้เรื่องนี้หลังมาถึงหอประชุมแล้ว ครูสาวอธิบายว่าตอนขึ้นบันไดมาชายกระโปรงของเด็กคนหนึ่งได้เกี่ยวคทาของเด็กอีกคน เธอช่วยปลอบเด็กที่ร้องไห้ พอมาถึงหน้าหอประชุม นับจำนวนเด็กๆดูอีกครั้ง ก็พบว่ามีเด็กคนหนึ่งหายตัวไป ครูใหญ่ประกาศยุติกิจกรรมทั้งหมด แจ้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ผู้ปกครองทราบ ทุกคนยอมปฏิบัติตามมาตรการฉุกเฉินด้วยความเต็มใจ หลังจากนั้นครูประจำชั้นโทรแจ้งความ ผู้ปกครองทั้งหลายถูกทยอยสอบปากคำ ส่วนหนึ่งช่วยไปดูที่ประตูรั้ว อีกส่วนช่วยไปตามหาที่ห้องเรียนชั้นหนึ่ง ที่เหลือออกค้นหาตามห้องศิลปะ โรงยิม ห้องทำอาหาร ห้องสมุด ผู้ปกครองบางส่วนรีบร้อนพาลูกตนเองกลับบ้าน ตำรวจซึ่งถูกระดมกำลังมาช่วยตามหา ยืนยันภาพเหตุการณ์ผ่านกล้องวงจรปิดพร้อมกับครูใหญ่ แม่ของเด็กร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างขวัญเสีย ส่วนผู้เป็นพ่อพยายามเก็บกลั้นอารมณ์โกรธเกรี้ยวเอาไว้ ตำรวจสันนิษฐานว่าช่วงเวลาที่เด็กหายตัวไป น่าจะอยู่ที่ประมาณ บ่าย 2:10 น.พวกเขาพบชายน่าสงสัยจากกล้องวงจรปิดเดินเข้ามาในประตูรั้ว แล้วเดินตรงไปทางอาคาร เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแสดงกิจกรรมของโรงเรียน ประตูทางเข้าเลยเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าออกได้อย่างเสรี ชายคนนั้นสวมหมวกสีดำ อำพรางหน้าตา ถือกล่องเล็กๆในมือ เขาเหลียวมองไปรอบๆ ก่อนเดินตรงไปหาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ทันทีที่เห็นภาพนี้จากกล้องวงจรปิด แม่ของเด็กน้อยก็ตะโกนลั่นขึ้น
นั่นไงคะ จียุน ลูกสาวของฉัน ที่รัก นั่นมันจียุน จียุนลูกของเรา
ขาของเธอไร้เรี่ยวแรงล้มพับลงบนพื้น ก่อนหมดสติลง พ่อของเด็กมือสั่นโอบบ่าเธอไว้ ภาพของชายคนนั้นค่อยๆหายไปจากหน้าจอของกล้องวงจรปิด เช่นเดียวกับจียูน ซึ่งก้าวเท้าฉับๆไปจากที่นั่น ก่อนจะถูกบรรดาผู้ชมภายในงานบดบัง จนในกล้องวงจรปิดมองไม่เห็นว่าเด็กหญิงเดินต่อไปทางทิศใด ภายหลังก็ไม่พบตัวเธอผ่านกล้องตัวไหนเลย มีเพียงภาพชายสวมหมวกสีดำเดินออกนอกประตูรั้วไป พ่อแม่ของเด็กสันนิษฐานว่าอีกฝ่ายอาจพูดจาโน้มน้าวบางอย่างกับจียูน เพื่อพาเธอออกไปจากที่นี่ ทว่ายังคงมีประเด็นให้ครุ่นคิดต่อว่าหากชายสวมหมวกสีดำคือผู้ต้องสงสัย แล้วเขาพาจียูนออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้ได้อย่างไร ตำรวจลงมือสืบหาความจริงทันที พวกเขาเชื่อมั่นว่าชายสวมหมวกสีดำน่าจะยังไปได้ไม่ไกลจากบริเวณนี้ ผู้ปกครองทั้งหลายร่วมมือกับครูออกตามหาตัวจียูนภายในโรงเรียนอนุบาล เนื่องจากกล้องวงจรปิดจับภาพตอนจียูนออกไปจากโรงเรียนไว้ไม่ได้ นี่จึงเป็นความหวังสุดท้าย โซอารา ครูประจำชั้นเดินตามหาจียูนในห้องเรียนทุกห้อง สีหน้าของเธอซีดเซียวมาก ก้าวเท้าจากห้องหนึ่งไปอีกห้องอย่างรวดเร็ว เสี้ยววินาทีที่ละสายตา เด็กน้อยก็หายตัวไป แม้ทุกคนจะไม่ต่อว่าเธอด้วยคำพูด แต่แววตาที่มองมาก็ใกล้เคียงกับคำตำหนิ เพราะนี่คือความรับผิดชอบของเธอเต็มๆ โชอารากลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอ เธอถอนใจสั้นๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ในอกเต็มไปด้วยความว้าวุ่นและกระวนกระวายใจ ได้โปรดเถอะ ได้โปรด ขอให้เด็กยังอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัย ถ้าเจอตัวแล้วก็ จะกระชากหัวมาตีแรงๆสักครั้ง เวรเอ้ย นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกัน เป็นเพราะไอ้เด็กน่าหงุดหงิดนั่นคนเดียว อีกแล้ว ก่อเรื่องอีกจนได้ ครั้งนี้ก็ด้วยสินะไอ้เด็กผี ไม่ใช่แค่เคยก่อเรื่องครั้งหรือสองครั้ง แต่สร้างปัญหามาตลอด ไม่เกี่ยงสถานที่หรือเวลา ตอนนี้นางเด็กตัวแสบคงแอบซ่อนตัวอยู่ เฝ้ามองผู้ใหญ่หัวหมุนจากที่ไหนสักแห่ง พร้อมกับหัวเราะเยาะอย่างชอบใจ นางเด็กจอมดื้อที่รู้ทุกสิ่ง เข้าใจดีว่าหากมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ครูประจำชั้นจะถูกครูใหญ่ต่อว่า ส่วนตัวเองก็จะได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่ พ่อแม่ชอบคิดว่าลูกตัวเองเป็นนางฟ้าตัวน้อย โดยไม่รู้อะไรเลยว่าเด็กวัย5 ขวบเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดี เพียงแค่ใส่หน้ากากไร้เดียงสาบนใบหน้าชั่วร้ายเท่านั้น ถ้าถูกลักพาตัวไปเลยจริงๆก็ดีสิ ไม่เคยคาดฝันมาก่อนเลย ว่าเหตุการณ์ธรรมดาจะบานปลายใหญ่โตได้เพียงนี้ แค่คิดว่าจะต้องถูกครูใหญ่เอ็ดใส่ โชอาราก็รู้สึกหงุดหงิดใจ ไม่สิ ถ้าทุกอย่างจบลงแค่ถูกดุก็โชคดีไป แต่เผลอๆ คราวนี้เธออาจถึงขั้นถูกไล่ออกจากงาน ครูสาวเปิดประตูห้องเด็กเล่นด้วยความหงุดหงิด กวาดสายตาไปทั่วห้อง ทว่าไม่มีบริเวณใด ให้เด็กมุดเข้าไปซ่อนตัวได้ ขอแค่หาตัวให้เจอก่อน ครั้งนี้ล่ะ ฉันจะ ในจังหวะที่หมุนตัวกลับ เธอได้ยินเสียงกรอบแกรบดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เป็นเสียงเสียดสีของผ้าลูกไม้บางๆ โชอาลาเหล่มองประตูห้องที่กำลังเปิดอยู่ เสียงผู้ปกครองตะโกนตามหาจียูนแทรกผ่านช่องประตูเข้ามา เธอเงียบเสียงฝีเท้าลง ย่องไปทางประตูแล้วหมุนลูกบิดปิดประตูลงอย่างเบามือ เพียงเท่านี้ที่นี่ก็กลายเป็นพื้นที่ปิดตายแล้ว เธอสวมถุงเท้าสีขาวอยู่ เดินไปที่ลิ้นชักเก็บของเล่น ย่างเท้าไปช้าๆและแผ่วเบา เหมือนนักล่ายามเข้าใกล้เหยื่อ มือของโชอาลาสั่นเล็กน้อย ขณะเอื้อมไปจับที่จับลิ้นชัก ภายในห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจเต้นของคนสองคน ลิ้นชักของเล่นถูกเปิดออก พร้อมกับเสียงหัวเราะขึ้นจมูก เจอแล้ว มุมปากของครูสาวเหยียดขึ้น เธอกลั้นเสียงหัวเราะที่ตั้งท่าจะพุ่งออกมา จียูในชุดทิงเกอร์เบลกำลังนอนขดตัวอยู่ในตะกร้าลิ้นชักของเล่น โชอาราเดินเข้าไปใกล้ขึ้นอีกหนึ่งก้าว ร่างของเธอบังแสงไฟด้านบน โดยมีเงาสลัวทอดผ่านศีรษะของจียูน โชอารามองเด็กหญิงเงียบๆ จียูนที่กำลังขดตัวอยู่ในตะกร้า ก็ลอบมองเธอกลับเช่นกัน เสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นประสานกัน ในความเงียบ มีแค่เสียงผ้าลูกไม้เสียดสีดังขึ้นแผ่วๆ ทันทีที่โชอาราเบี่ยงตัวหลบ จียุนก็ลุกออกมาจากตะกร้า ครั้นเด็กหญิงเห็นชุดเดรสของตัวเองเปื้อนฝุ่นก็หน้างอ รีบใช้มือปัดออก ครูสาวเหยียดมือไปทางกระหม่อมเล็กๆของเด็กน้อย
เจอตัวแล้ว
มือเย็นเฉียบของเธอ ลูบหัวอีกฝ่ายอย่างอ่อนโยน จียุนกำลังหมกมุ่นกับชายกระโปรงยับของตัวเองอยู่ เงยหน้าขึ้นมอง ทั้งคู่จึงสบตากันพอดี บนหน้าผากของเด็กหญิงมีเหงื่อผุดอยู่บางๆ
จียูน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะจ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงที่พวกคุณครูกำลังตามหาหนูอยู่เหรอ
โชอาราเอ่ยถาม มุมปากของเธอระบายไปด้วยรอยยิ้ม เด็กน้อยสั่นศีรษะไปมา คงคาดเดาไว้ตั้งแต่แรก ถึงจะรู้ว่าทุกคนกำลังตามตัวอยู่ก็ไม่มีวันออกมา
หนูอยากเล่นซ่อนหากับครูใช่ไหมจ๊ะ
เด็กหญิงสั่นศีรษะ ใบหน้าปราศจากความรู้สึกสำนึกผิด โชอาราขยับเข้าไปใกล้ โน้มตัวลงพลางจับไหล่ของจียูนเอาไว้แน่น เธอกระซิบข้างหูของเด็กหญิง
ถูกไล่ตามมาอีกแล้วใช่ไหม
เด็กน้อยพยักหน้าเร็วพลัน
คราวนี้ตัวใหญ่แค่ไหนล่ะ
จียูนจับที่ข้อศอกของตัวเอง
แล้วมันกัดไหม
เธอไม่ยอมตอบ
ฟังนะจ๊ะ
ครูสาวออกแรงบีบหัวไหล่ของจียูน มุมปากที่ยกขึ้นสั่นระริก
ครั้งก่อนครูบอกแล้วใช่ไหมว่ามันจะมาปรากฏตัวให้เด็กนิสัยไม่ดีเห็นเท่านั้น แต่เด็กนิสัยดีไม่มีทางเห็นมันเด็ดขาด ถ้าจียุนเป็นเด็กดีก็จะไม่เห็นมัน ไม่ถูกมันไล่ตามอีก
โชอาราคลายแรงจากสองมือลง จียูนจ้องเขม็งมองเธอด้วยดวงตากลมโต ก่อนเอ่ยขึ้นในที่สุด
ครู หนูอยากให้มันไล่ตามคุณครูแทนหนู อยากให้กัดขาของคุณครู
จียูนบอกอย่างชัดถ้อยชัดคำ ดวงจันทร์คืนนี้ส่องสว่างกว่าทุกวัน กลางดึกของฤดูใบไม้ร่วง อากาศร้อนจัดราวกับหม้ออบไอน้ำถูกพัดไล่ไป เสียงจักจั่นร้องก็พลันถูกกลืนหายไปด้วย สายลมที่พัดปะทะแก้มก็มีความเย็นเยียบ โซมินกับจองอูกำลังเดินเล่นอยู่บนทางเดินในป่า ติดอพาร์ตเมนต์ไฮเพรสทีจ แขวงพันโพ แสงสลัวกับป่าเขียวชอุ่ม ช่วยกระตุ้นบรรยากาศในการเดินเล่นค่ำคืนนี้ ที่นี่ถูกพัฒนาขึ้นเมื่อ3 ปีก่อน อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ราคาสูงเฉียด 112 ล้านวอนต่อตารางพยอง คุ้มค่าสมราคาในฐานะอพาร์ตเมนต์ที่แพงที่สุดในประเทศ เพราะมีป่าไม้แน่นขนาดโอบล้อม ให้ผู้อาศัยพักผ่อนหย่อนใจได้ทุกเวลา โซมินดีใจมากที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตแต่งงาน ซึ่งเพิ่งเริ่มต้นขึ้นภายในอพาร์ตเมนต์หรูหราแห่งนี้ได้ ความจริงแล้วคนที่ช่วยซื้ออพาร์ตเมนต์ให้คือพ่อแม่ของจองอู เธอเพียงแค่บีบน้ำตา ยกเรื่องหลานที่ยังไม่เกิดขึ้นมาอ้างเท่านั้น ทุกครั้งที่เธอเอ่ยชื่ออพาร์ตเมนต์แห่งนี้กับเพื่อนๆ ใบหน้าของทุกคนมักระบายไปด้วยความอิจฉาริษยา แม้กระทั่งยุนอาที่เคยโอ้อวดว่าได้รับรถเมอร์เซเดสเบนซ์ E300 เป็นของขวัญจากพ่อแม่สามี ก็ยังพานบูดบึ้ง นั่นทำให้เธอรู้สึกพึงพอใจมาก โซมินเชื่อมั่นว่าอนาคตของเธอจะต้องดำเนินไปอย่างราบรื่น จนถึงก่อนหน้านั้น ภายในไม่กี่เดือน สถานการณ์ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ โซมินในตอนนี้ได้แต่หวาดกลัวว่าทุกสิ่งที่อยู่ในกำมือจะอันตรธานหายไป เธอลูบมือบนหน้าท้องที่ยังคงแบนราบ ในขณะที่อีกมือกำโทรศัพท์มือถือแน่นขึ้น เฝ้ารอคอยข้อความตอบกลับจากอึนโฮ แฟนเก่าที่เคยส่งมาหาเมื่อหลายวันก่อน คืนนั้นไหนบอกว่าชอบฉันคนเดียวไงล่ะ แค่นึกถึงเนื้อหาในข้อความนั้น ภาพเบื้องหน้าก็เริ่มเบลอขึ้น การพบกันที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว หลังจากต่างฝ่ายต่างเมาไม้ได้ที่ ด้วยบรรยากาศที่เป็นใจ ทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่ม ก่อนพากันไปต่อที่โรงแรม โซมินที่อยู่ในสภาพเมาหนักถึงขั้นจำไม่ได้เลย ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอคิดว่าไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอน ต่างจากคำบอกเล่าของอึนโฮ แล้ววันหนึ่งโซมินก็รู้สึกว่ามีสิ่งมีชีวิตกำลังดิ้นอยู่ในท้อง เธอนึกถึงสีหน้าดีใจของจองอู พ่อแม่ของเธอ รวมทั้งญาติฝ่ายสามีทุกคน ตอนบอกว่าตัวเองตั้งครรภ์แล้ว แม้พยายามปลอบใจตัวเองว่าเป็นลูกของสามี แต่สัญชาตญาณบางอย่างของผู้หญิง ย้ำเตือนโซมินว่าคงไม่ใช่ หลังจากกังวลมาหลายวัน โซมินตัดสินใจจะกำจัดเด็กในท้องทิ้ง เธอไม่อาจเดิมพันชีวิตไว้กับความเป็นไปได้ 50% จากนี้ไปต่อให้เธอถูกสวรรค์ลงโทษ หรือมีลูกไม่ได้อีกแล้วก็ช่าง โซมินขอแค่ให้สิ่งมีชีวิตในท้องตอนนี้หายไป ไม่มีวิธีที่ทำให้ดูเหมือนเป็นการแท้งตามธรรมชาติเลยหรือไง หรือว่าเธอควรคุยเรื่องการเอาเด็กออกดี อยากให้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆขึ้นกับตัวเองตอนนี้เหลือเกิน ขอแค่เด็กคนนี้หายไป จะให้ทำอะไรก็ยอม ขณะที่ความคิดในหัวของโซมินตีกันวุ่นวาย จองอูได้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ
วันนี้พระจันทร์เต็มดวง สวยจัง
หลังพ้นจากทางเดินในป่า ทั้งคู่เดินไปตามทางเท้า จองอูเหม่อมองท้องฟ้าปลอดโปร่งสีดำสนิท ซึมซับภาพดวงจันทร์กลมโต ที่ลอยเด่นอยู่ระหว่างอพาร์ตเมนต์สูงเสียดฟ้า
นั่นสิ เป็นคืนที่เหมาะจะเดินเล่นจริงๆ
โซมินตอบรับไปอย่างเรื่อยเปื่อย ในหัวมีแต่ความคิดเรื่องการทำแท้ง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองพูดเรื่องนี้ดูสักครั้งดีไหม ก่อนจะเหล่มองแววตาของจองอู จุดประสงค์ในการเดินเล่นวันนี้ คือเธอมีเรื่องอยากคุยกับสามี
พี่คะ คือว่า ลูกของเราน่ะ
ทว่าสายตาของจองอูกำลังจับจ้องไปที่ระเบียงบ้านหลังหนึ่งบนอพาร์ตเมนต์ เขาไม่ได้ตั้งใจฟังคำพูดของโซมิน หัวคิ้วค่อยๆขยับเข้าหากัน เพ่งสมาธิมองไปที่นั่นอย่างจริงจัง
โซมิน ตรงนั้นใช่คนหรือเปล่า
โซมินรู้สึกหงุดหงิดที่สามีไม่ยอมฟังคำพูดของเธอ เธอพยายามหาจังหวะพูดระหว่างเดินเล่นมาโดยตลอด โซมินเบนสายตามองตามสามี ก่อนจะกรีดร้องออกมาสุดเสียง บนระเบียงชั้น6ไม่สิ ชั้น7ต่างหาก มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนพาดอยู่บนราวระเบียง ร่างกายส่วนบนลอยอยู่กลางอากาศ ศีรษะตกลงไปยังด้านล่าง เส้นผมสลวยพลิ้วสยายไปมา ดูคล้ายกับว่าปลายเท้าของเธอกำลังเขย่งอยู่บนพื้นระเบียงพยายามทรงตัวอย่างถึงที่สุด
โซมิน รีบโทรแจ้งตำรวจเร็วเข้า เรียกยามมาด้วย เร็วสิ
จองอูตะโกนลั่น พร้อมกับวิ่งตรงไปที่ประตูทางเข้าอาคาร102
พี่คะ พี่จะไปที่นั่นทำไม พี่
ขณะที่โซมินก้าวเท้าเดินตามสามีไป เธอโทรศัพท์หาตำรวจเพื่อแจ้งความ เสียงเอะอะของคู่สามีภรรยาทำให้ผู้คนที่กำลังเดินเล่นอยู่ มาออรวมกันที่หน้าอาคาร102 ทางเดินเงียบสงบกลางดึกของฤดูใบไม้ร่วง พลันโกลาหลขึ้นในชั่วพริบตา โชคดีที่ผู้หญิงคนนั้นแค่พาดตัวเองไว้บนราวระเบียง เธออาจลังเลใจขณะพยายามฆ่าตัวตาย เลยยังไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น ถ้ารถกู้ภัยมาถึงก็น่าจะห้ามเธอได้ โซมินมองผู้หญิงคนนั้นอย่างกังวลใจ ทำไมเธอถึงต้องอยากฆ่าตัวตายด้วย ทั้งที่อุตส่าห์ได้ใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูที่สุดในประเทศ ถ้าอยากตายนัก ทำไมไม่ไปตายที่อื่นล่ะ จะมาก่อเรื่องวุ่นวายให้อพาร์ตเมนต์แห่งนี้แปดเปื้อนทำไม เดี๋ยวราคาก็พลอยตกกันพอดี ไม่รู้หรือไงว่าหากมีข่าวคนกระโดดตึกฆ่าตัวตายภายในอพาร์ตเมนต์แพร่ออกไป จะเกิดข่าวลือเสียหายหนักแค่ไหน ภาพลักษณ์ของอพาร์ตเมนต์ที่มีความสุขกับความร่ำรวยเป็นจุดยืน มีหวังได้พังพินาศพอดี โซมินรู้สึกอับอายเมื่อคิดเช่นนั้น เพราะบริเวณนั้นมืดมาก ทำให้เห็นภาพของผู้หญิงบนระเบียงแค่รางๆเท่านั้น ท่าทางของเธอดูน่าหวาดเสียวและสุ่มเสี่ยงมาก ผมสีดำขลับลู่สยายลงมาเบื้องล่าง ชายกระโปรงสีขาวพลิ้วไหวไปตามแรงลม ทันใดนั้นเหมือนมีน้ำหยดหนึ่งร่วงตกลงมาบนแปลงดอกไม้ด้านล่าง อะไรนะ โซมินเดินตรงไปที่นั่นคล้ายถูกสะกดจิต อีกด้านจองอูวิ่งสุดฝีเท้าเข้าไปในอาคาร 102 เขากดปุ่มลิฟต์อย่างร้อนใจ ลิฟต์ทั้งสองตัวอยู่ระหว่างขึ้นไปส่งคนที่ชั้น 18 เขาคำนวณคร่าวๆ หากลิฟต์ขึ้นไปส่งถึงชั้น 24 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุด แล้วลงมาก็อาจไม่ทันการ เอาไงดีล่ะ จะรอลิฟต์ต่อหรือวิ่งขึ้นบันไดไปเลย เขาลังเลเล็กน้อย ก่อนสุดท้ายจะตัดสินใจวิ่งขึ้นบันได ถ้าอีกฝ่ายอยู่ที่ชั้น 7 วิ่งขึ้นบันไดไปน่าจะเร็วกว่า เหตุการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ช้าไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว ผู้หญิงคนนั้นอาจทำอะไรสิ้นคิดขึ้นมาจริงๆ จองอูวิ่งพรวดพราดก้าวข้ามบันไดสองขั้นในคราวเดียว พลางหยุดหอบหายใจถี่ระหว่างชานพักบันได สุดท้ายก็พาตัวเองมาถึงชั้น 7 เขาพ่นลมหายใจเหนื่อยอ่อนออกมา สายตามองสลับไปมาระหว่างห้อง 701 กับห้อง 702 ก่อนจะหยุดนิ่งที่ประตูหน้าห้อง 702 เนื่องจากประตูของห้องนี้เปิดค้างไว้ มีรองเท้าผู้ชายข้างหนึ่งวางขวางอยู่ จองอูกลืนน้ำลายหนืดๆลงคอ จับลูกบิดประตูแล้วแง้มเปิดออก
มีคนอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่มีเสียงตอบรับจากภายในบ้าน จองอูหยิบรองเท้าที่วางขวางประตูออก เดินเข้าไปในโถงเข้าบ้าน ประตูกั้นระหว่างโถงหน้าบ้านกับพื้นที่ส่วนในถูกเปิดค้างไว้เช่นกัน สายลมเย็นพัดลอดออกมาจากด้านใน ภายในบ้านไม่ได้เปิดไฟเลยสักดวง ทุกที่มืดสนิท จองอูได้กลิ่นคาวและกลิ่นเหม็นเปรี้ยวลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ
ขอโทษนะครับ
ทว่าไม่มีเสียงตอบรับเช่นเคย เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปภายในบ้าน ขณะลังเลว่าควรถอดรองเท้ากีฬาที่ใส่อยู่ออกก่อนหรือใส่เข้าไปเลย สุดท้ายเขาก็ปลุกใจตัวเองว่านี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ รีบถอดรองเท้าและเดินเข้าไปในบ้านทันที ความหนาวจากพื้นเย็นเฉียบแล่นขึ้นสู่ปลายนิ้วเท้า จนจองอูรู้สึกขนลุกซู่ เขาระวังฝีเท้าในทุกย่างก้าว เดินผ่านทางเดินสั้นๆ ออกมาสู่ห้องรับแขก ซึ่งมองเห็นระเบียงได้จากฝั่งซ้ายมือ ผู้หญิงสวมกระโปรงสีขาวที่เขาเห็นเมื่อครู่อยู่ที่นั่น ขณะสายลมพัดเข้ามาจากทางประตู ระเบียงที่เปิดไว้ ทำให้ชายกระโปรงของเธอพลิ้วไหวขึ้นอีกครั้ง ทว่าท่าทางของเธอดูแปลกประหลาดเหลือเกิน จองอูขยี้ตาตัวเองด้วยหลังมือ เขาหรี่ตามองไปที่เธออีกครั้ง จองอูไม่ใช่พวกตาบอดในที่มืด หรือมีปัญหามองอะไรพร่ามัว เขาภูมิใจในค่าสายตาระดับ 1.2 ของตัวเองที่สุด ผู้หญิงเบื้องหน้าไม่ขยับเขยื้อนตัวเลยสักนิด จองอูรู้สึกเสียวสันหลังวาบ คลำไปตามกำแพงเพื่อหาสวิตช์ไฟ ถุงเท้าเหมือนจะเปื้อนของเหลวเหนอะหนะบนพื้น เขาเอื้อมมือไปเปิดไฟ ทันทีที่แสงสว่างขึ้น ภาพทุกอย่างภายในบ้านก็ปรากฏสู่สายตา บนพื้นห้องรับแขก กำแพง โซฟา เฟอร์นิเจอร์ เปรอะไปด้วยคราบเลือดแทบจะทุกแห่ง คล้ายกับมีคนละเลงเลือดสีคล้ำอย่างบ้าคลั่ง ปลายเท้าของผู้หญิงบนระเบียง มีแอ่งเลือดเจิ่งนองอยู่ กลิ่นคาวรุนแรงนั้นห้อมล้อมเนื้อตัวจองอูไว้
อะ อะ
ลำคอของเขาตีบตันขึ้นในชั่วขณะ ไม่อาจเปล่งเสียงใดๆออกมาได้ จองอูขาสั่น ร่วงล้มลงไปบนพื้น เลือดซึมถุงเท้าจนชุ่มโชกไปหมด เขาพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้น แต่ก็ทรุดลงพื้นตามเดิม หลังจากลุกขึ้นยืนได้อย่างทุลักทุเล ก็รีบหันหลังพุ่งตรงไปที่ประตูหน้าบ้าน ทันใดนั้นสายตาของเขามองไปทางช่องว่างระหว่างประตูห้องที่เปิดแง้มอยู่ ตรงนั้นมีชายคนหนึ่งกำลังนอนคว่ำหน้า มีมีดปักอยู่บนหลัง สุดท้ายเขาก็ส่งเสียงหวีดร้องออกมาได้ สายลมนอกระเบียงพัดขึ้นอย่างรู้จังหวะ โหมให้เลือดจากปลายเท้าของผู้หญิงที่ระเบียงไหลนองลงมาราวกับห่าฝน ในพริบตาเดียวกัน เสียงกรีดร้องของโซมินดังก้องไปทั่วนิคมอพาร์ตเมนต์
ทดลองฟังของหนังสือเล่มนี้จบลงแล้วนะครับ หากยังไม่จุใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของเพื่ออ่านต่อได้ที่ amarinbooks.com และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks